นี่ครับ นี่
ผ่านอยู่ ปุ่ม
สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเราของแท้
ไม่ต้อง
ของแท้เลยครับพี่น้อง
ดูดแล้วก็
สุดๆไปเลยว่ามื้อนี้ว่าอุ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้พบกับบ่าวเดชพากินเที่ยวแล้วพี่น้องครับมื้อนี้ได้บ่าวไม้มันได้อันนี้พี่น้อง
สไบนางครับ
ผ้าขี้ริ้วครับแม่นครับก้อยผ้าขี้ริ้วสไบนางครับ
ก้อยแบบใจวายเลยครับมื้อนี้
อุ้ยผักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ผักเบิดสวน
ผักเบิดสวนครับพี่น้องแซ่บคักละมื้อนี้ครับ ไปของแท้เพิ่นเลยบาทนี้ อุ้ยบรรยากาศทุ่งนาเก่าพี่น้อง อู้หอมแม่งครับ
หอมข้าวคั่ว
อู้หอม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 ครับ
หอมกินข้าวคั่วครับ
อ้าวเปิดซักเปิดซักอุ้ยพี่น้อง
เขาเต็มกองคือเก่าแต่ว่าเขาตอนแรก
โอ้ยแต่แซ่บแม่งพี่น้องเอ้ย
มาเป็นยังไงฝีมือเจ้าของ
นี่ครับ นี่
ผ่านอยู่ มันมาหลายแต่เบิ้งเหล่ามันเบิ้งเบิ้ง ผักเบิดสวนครับ ปุ่ม
สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลย คือดีแห้งเราประมาณเนาะ
ผักขมมาเบิ้ง
กระเดา
บ่ทันได้เอาหอดเสือกมัดออกครับ ของแท้
กระเดาของแท้
ไม่ต้อง
ของแท้เลยครับพี่น้อง
ดูดแล้วก็
สุดๆไปเลยว่ามื้อนี้ว่าอุ้ยพี่น้องเอ้ย เด็ดสูตรเด็ดพี่น้อง
สลัดนี่กินกับก้อยมันสิแซ่บนะ สลัดจะมีรสขมจักหน่อย
เพิ่นกำลังแล้วเวียกกันพี่น้อง ประมาณ แฟนคลับคิดฮอด
มื้อนี้แบบสุกครับ บ่แม่นแบบสด พริกหน่วย เข้าไปนำ
ลองครับ
ครับ
ก็บ่ได้กินโดนแซ่บเนาะประมาณเนาะ
ไปต่อไปเฮายำเล็บมือนางบ่ สุดระยะนี้เฮาสิเกี่ยวกับนาง
มาเด้อพี่น้องต่างประเทศนะครับเนาะ สปป.เนาะ บ้านใกล้เรือนเคียง บ้านพี่เมืองน้องนะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้อง สปป.เนาะ ติดตามนะครับเนาะ
ครับ สุดยอด
ไก่กำลังใหญ่พอดี จักหน่อย
อีกเดือนหนึ่ง
ครับ โอ้ย รสเผ็ดดีมื้อนี้ ยังใจไวพี่น้องเอ้ย
ให้มันได้อรรถรสไง มันยังบ่อยากพริกเลย พริกหน่วยบ่แนมเลยครับมื้อนี้ <laughs> ทดลองพริกใหม่ ได้ผลเผ็ด สลัดในของแท้ดี กินกับหยังก็แซ่บครับ
โอ้ ฝีมือดีพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกันแซ่บครับ
ผักสลัดกินในดอกก็แซ่บครับ
อู้ จังยำจะแซ่บเลยวะ กลับ กลับเลย
คือเก่า
ก็คือหยังครับ
แซ่บเลย ลูกน้องเห็นโจรแล้วครับ
น้อย น้อย